สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by AumTharinee โดยแม่หมออั้มธรรมะธาโรวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะ topic ในวันนี้ก็คือ ดวงรายปักษ์เนาะข่าวดีเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงวันที่ สิบหก มีนาถึง หนึ่ง เมษาจะเป็นเรื่องอะไรกันบ้างเออนะเดี๋ยวมาดูกันว่าคุณจะมีข่าวดีมีสิ่งดีๆมีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกันบ้างในช่วง รายปักษ์หรือครึ่งเดือนหลังนะครึ่งเดือนหลังมีนาคมนะอ่ะเดี๋ยวแบ่งออกเป็นสี่กองกองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สามแล้วก็กองที่สี่นะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวขอดูพลังงานหน่อยเนาะว่าจะเป็นอย่างไรก่อนที่จะเลือกกันเนาะทำสมาธิกันก่อนนะคะเพื่อความแม่นยำนะคะอ่ะมีสี่กองนะหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตารู้สึกสดชื่นค่ะ หายใจออกยาวๆรู้สึกผ่อนคลายสักสามลมหายใจเนาะหรือจนกว่าจะรู้สึกสบายใจนะจ๊ะ หากยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เนาะกด pause ทำต่อไปเรื่อยๆนะคะสำหรับใครที่โอเคแล้วหายใจเข้าลึกๆเคลื่อนลมหายใจมาอยู่ที่หว่างคิ้วค่ะหายใจออกยาวๆส่งกระแสจิตเปิดดวงตาที่สามออกไปนะ ตรงหว่างคิ้วนะสักสามลมหายใจเช่นเดียวกันหรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธินะคะ หากยังไม่โอเคกด pause ทำต่อไปเรื่อยๆนะคะสำหรับใครที่โอเคแล้วหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาค่ะ เลือกกล่องไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะในหัวข้อที่ว่า ข่าวดีเรื่องราวดีๆสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในรายปักษ์นะคะ สิบหก มีนาถึง หนึ่ง เมษายนนะจะเป็นอะไรนะ หนึ่ง สอง สาม หรือสี่นะจ๊ะ หากคุณสับสนนะลองทำสมาธิใหม่ค่ะหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตาค่ะ หายใจออกยาวๆรู้สึกผ่อนคลายสักสามลมหายใจเช่นเดียวกันหรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธินะคะ หากยังไม่โอเคก็กด pause ทำต่อไปเรื่อยๆนะคะสำหรับใครที่โอเคแล้วก็หายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาค่ะ แล้วก็เลือกกองไพ่ใหม่อีกรอบหนึ่ง หากยังสับสนอยู่ลองทำสมาธิไปอีกสักรอบสองรอบเนาะถ้ารอบสองรอบแล้วก็ยังสับสนอยู่ดีแสดงว่าพลังงานของคุณอาจจะมีแบบมากมากกว่าหนึ่งกองเนาะก็ฟังมากกว่าหนึ่งกองไปเลยนะคะแต่ถ้าเกิดใครเด็ดเดี่ยวก็สามารถเลือกกองเดียวได้ใครที่ยังเลือกไม่ได้เดี๋ยวกด pause นะคะส่วนใครที่เลือกได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังทำนายกันเลยค่ะไล่ไปตามลำดับนี้นะกองที่หนึ่ง สอง สามและสี่ไปฟังทำนายกันเลยค่ะมาค่ะเริ่มต้นกันที่กองที่หนึ่งนะมาดูกันว่า สิบหก มีนาถึง หนึ่ง เมษาจะมีข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้าง หนึ่ง สอง และสามค่ะโอ้ นี่สิบห้าวันนี้นะ สิบหก มีนาถึง หนึ่ง เมษาต้องบอกเลยว่าช่วง สิบห้า วันนี้นะดวงชะตาของคุณดีค่ะจะมีคนคอยช่วยเหลือเออเดี๋ยวขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยได้ไหมนะว่าไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณอีกในช่วง สิบห้า วันนี้เนาะโฮ้ย ดวงดีมากนะดวงดีมากนะ ขอขออีกสักหนึ่งใบเพื่อความชัดเจน ดวงดีมากนะว้ายตายแล้ว นี่สิบห้าวันนี้ดวงชะตาของคุณดีมากนะดูเหมือนกับว่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองป้องกันป้องภัยดูเหมือนกับว่าดวงชะตาของคุณกำลังจะหมุนเวียนเปลี่ยนไปสู่จุดที่ยิ่งใหญ่จุดที่ดีกว่านะในเรื่องของการงานธุรกิจต้องบอกเลยจะมี partner หุ้นส่วนเพื่อนร่วมงานหรือคนที่เขาเรียกว่าเป็นเป็น เอ่อเพื่อนร่วมงานเนาะที่ดีที่ส่งเสริมดวงชะตากันมีคนคอยช่วยเหลือนะคะหัวหน้างานทุกอย่างจะสมเขาเรียกว่าดวงสมพงษ์กันทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งมวลนะและในเรื่องของความรักต้องบอกเลยมีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ใช่คนที่ฟ้าส่งมาคนที่เป็นแบบคนของหัวใจคนที่เป็นคู่บุญคู่วาสนาคู่บารมีของกันและกันนะโอ้ยสิบห้าวันนี้ดวงชะตาของคุณจะดีมากๆมีคนคอยช่วยเหลือเกื้อกูลนะมีเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมใครเห็นใครรักใครเห็นใครหลงใครเห็นก็ชื่นชอบชื่นชมนิยมชมชอบในตัวคุณแล้วก็ให้ความรักใคร่เมตตาเอ็นดูอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลืออย่างเต็มที่จะมีคนคอยช่วยเหลือตลอดเวลานะดวงชะตากำลังหมุนเวียนเปลี่ยนไปสู่จุดที่ดีกว่าจุดที่ยิ่งใหญ่จุดที่ happy จุดที่มีความสุขดวงชะตาหมุนเวียนเปลี่ยนไปสู่จุดที่ดีขึ้นดีขึ้นและดีขึ้นนะคะ หากเป็นในเรื่องของธุรกิจการงานนะต้องบอกเลยนะคะว่าในช่วงเวลานี้จะมีกัลยาณมิตรที่ทำงานร่วมกันเนี่ยส่งเสริมดีนะคะหัวหน้างานจะรักใคร่เมตตาเอ็นดูดีนะคะหรือว่าทำดีก็จะมีคนเห็นนะคะผลงานจะเป็นที่ประจักษ์นะคะจะทำให้ลูกค้ารักลูกค้าเอ็นดูนะคะแล้วก็อุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือสนับสนุนเต็มที่อุดหนุนเต็มที่นะคะเพื่อนร่วมงานดีส่งเสริมสนับสนุนช่วยเหลือเกื้อกูลกันในเรื่องของความรักนั้นก็ต้องบอกเลยว่าจะมีโอกาสได้พบรักที่สุขสันต์เป็นคู่แท้คู่บุพเพสันนิวาสคู่บุญคู่บารมีนะคู่วาสนานะคู่ที่ส่งเสริมดวงชะตากันให้ไปสู่จุดที่ดีขึ้นและดีขึ้นและดีขึ้นค่ะโอ้ เพราะฉะนั้นสิบห้าวันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นช่วงเวลานาทีทองของชีวิตที่จะได้รับโอกาสดีๆนะมีคนช่วยเหลือนะคะชีวิตหมุนเวียนเปลี่ยนผันไปสู่จุดที่ดีขึ้นดวงชะตาความรักดวงชะตาความสัมพันธ์ดวงชะตาของคนรอบตัวนั้นก็ดีดีนะคะเป็นดวงชะตาของกัลยาณมิตรดวงชะตาของ ความรักที่สุขสมหวังและส่งเสริมดวงชะตาชีวิตกันให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตและมีสิ่งดีๆเข้ามานั่นเองเออใครรักนายยิ้มนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะมาต่อกันที่กองที่สองค่ะมาดูกันว่า สิบหก มีนาถึง หนึ่ง เมษาจะมีข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างนะหนึ่ง สองและสามค่ะโอ้โห ดูเหมือนกับว่า เขาเรียกว่าดูเหมือนมีเซนส์อะเหมือนมีเซนส์เดี๋ยวขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยว่าไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณ เอออะช่วงเวลานี้นะดูเหมือนกับว่าดวงชะตาชีวิตของคุณเขาเรียกว่าควบคุมได้นะควบคุมได้นะมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณสามารถควบคุมได้เยอะนะหรือเป็นไปได้หรือเกินว่าในสิบห้าวันนี้จะเป็นช่วงเวลาที่คุณสามารถควบคุมควบคุม <laughs> ควบคุมดวงชะตาของคุณได้นะคะอืมแล้วก็ใครคิดไม่ดีใครคิดร้ายนะจะพ่ายแพ้แพ้ดวงชะตาตัวเองไปดวงจะอยู่เหนือศัตรูดวงแข็งดวงแรงนะคะเอ่อดวงยิ่งใหญ่นะคะมีโอกาสมีเซอร์ไพรส์มีข่าวดีๆนะคะ มีข่าวดีมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เรื่องเหนือความคาดหมายมาให้กับคุณนะดูเหมือนกับช่วงเวลาสิบห้าวันนี้เป็นช่วงเวลาที่ดวงชะตาชีวิตของคุณสามารถควบคุมได้หรือคุณสามารถควบคุมได้ในหลายๆเรื่องทำให้เป็นไปดั่งใจค่อนข้างมากนะคะเอ่อหากมีศัตรูคู่แข่งก็เหมือนมีเซนส์รับรู้นะใครมาดีใครมาร้ายรับรู้ทำให้สามารถควบคุมสถานการณ์เอาอยู่ได้นะคะควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างได้เป็นไปดังใจอย่างนี้แล้วกันนะวันที่สิบห้าวันนี้มีเซอร์ไพรส์ดีๆมีข่าวดีมีโอกาสดีๆมีอะไรหลายๆสิ่งหลายอย่างที่ดีแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่คุณสามารถควบคุมดวงชะตาตัวเองได้นะคะหรือควบคุมให้มันอยู่ในกรอบในระเบียบนะคะหรือว่าเป็นไปดังใจคุณได้อย่างง่ายดายนั่นเองเออเนาะเป็นไปได้ว่าสิบห้าวันนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับว่า เอ่อ คุณสามารถบริหารจัดการอะไรต่างๆในชีวิตได้เป็นอย่างดีและแถมยังจะมีเซอร์ไพรส์มีข่าวดีมีอะไรดีๆนะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะเป็นของขวัญเป็นกำลังใจให้กับคุณอีกต่างหากเนาะโอเคใครรับนายอยู่นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ มาค่ะกองที่สามกันแล้วมาดูกันว่า สิบหก มีนาถึง หนึ่ง เมษาจะมีข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างนะหนึ่ง สองและสามค่ะโอ้โห สิบหก มีนาถึง หนึ่ง เมษาต้องบอกเลยว่าดวงก้าวหน้าชีวิตจะดีกว่าเดิม นะ ไม่รู้ว่าดีขนาดไหนแล้วตอนนี้แต่ต้องบอกเลยว่า สิบหก มีนาเป็นต้นไปชีวิตดีกว่าเดิมไปอีกอะเออนะดูเหมือนกับว่าชีวิตของคุณจะมีโอกาสได้เจริญก้าวหน้าเติบโตรุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะเออในเรื่องของธุรกิจการงานต้องบอกเลยมีความก้าวหน้ามีโอกาสขยับขยายสาขามีโอกาสเลื่อนขั้นและตำแหน่งเติบโตแน่นอนมีโอกาสมีชื่อเสียงโด่งดังปังปุริเย่ นะมีโอกาสเหลือเกินว่าสิ่งที่คุณทำอยู่ตอนนี้มีความก้าวหน้ามีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตรุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะมีโอกาสจะร่ำรวยเงินทองจะพอกพูนเพิ่มพูนนะมีเงินเก็บมีเงินถุงมีเงินถังนะมีโอกาสเหลือเกินว่าการเงินจะหลั่งไหลไหลมาเทมามีเงินไหลกองมีทองไหลมามีเงินหลั่งไหลไหลมาเทมาเข้าทุกบัญชีไม่ขาดสายเลยทีเดียวนะจะมีโอกาสได้รับทรัพย์แบบรัวรัวรัวนะดวงชะตาจะดีกว่าเดิมชีวิตจะดีกว่าเดิมนะดวงชะตาจะมีความโชคดีกว่าเดิมด้วยนะส่งผลหมดเลยทั้งในเรื่องของการงานธุรกิจนะ การเงินหรือแม้กระทั่งในเรื่องของความรักความรักนะก็จะมีความคืบหน้าเออโสดอยู่มีโอกาสว่าจะมีคนมาถูกอกถูกใจหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าอาจจะได้พบเจอคนที่ถูกอกถูกใจมีโอกาสขยับขยายสถานะจากโสดกลายเป็นคนที่มีคู่เออนะหากสถานะไม่ชัดเจนมีโอกาสว่าจะมีความชัดเจนเกิดขึ้นหรือถ้าเกิดคุณแอบชอบหรือว่าแอบรู้สึกดีๆกับใครมีโอกาสว่าจะได้สานสัมพันธ์หรือพัฒนาความสัมพันธ์ในช่วงเวลานี้ด้วยเออส่วนคนที่มีคู่แล้วนะคะต้องบอกเลยความสัมพันธ์ขยับขยายเติบโตแน่นอนมีโอกาสที่จะมีการแบบว่า ผูกพันกันเพิ่มมากขึ้นนะคะก้าวหน้ากันในเรื่องของความสัมพันธ์มากขึ้นนั่นหมายความว่าอาจจะมีการหมั่นหมายแต่งงานหรือว่าวางแผนอนาคตร่วมกันอะไรทำนองนี้นะเพราะฉะนั้นแล้วต้องบอกเลย สิบหก มีนาถึง หนึ่ง เมษายนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดวงชะตาชีวิตของคุณจะเจริญก้าวหน้าเติบโตรุ่งเรืองดวงชะตาชีวิตดีกว่าเดิมแน่นอนแล้วถ้าเกิดว่าเป็นในเรื่องของโชคลาภนะต้องบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะมีโชคลาภนะมีลาภลอยลาภที่ไม่คาดคิดว่าจะได้ก็ได้มีเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นกับคุณในช่วง สิบหก มีนาถึง หนึ่ง เมษายนนี้อย่างแน่นอนนะทำให้ชีวิตของคุณเจริญก้าวหน้าเติบโตรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โดดเด่นที่สุดในช่วงเวลานี้นั่นเองอ่า นะใครรักนายยิ้มนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะสุดท้ายแล้วค่ะกองที่สี่มาดูกันว่า สิบหก มีนาถึง หนึ่ง เมษาจะมีข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้าง หนึ่ง สอง และสามค่ะโอ้โห คนมีครูสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองป้องกันป้องภัยขนลุกไปหมดเดี๋ยวขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณอีก อุ้ยตายแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณเยอะมากเลยนะเนี่ย อืม อืม ตัวคุณในช่วง สิบห้า วันนี้นะต้องเป็นบอกต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณหนักมากหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่า บุญกุศลที่คุณสร้างมาส่งผลให้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองป้องกันป้องภัยหากมีอันตรายใดๆก็เหมือนกับว่าจะมีคนคอยคุ้มครองปัดเป่าให้นะคะแล้วก็ชี้แนะชี้แนะชี้นำแนวทางไปในทิศทางที่เหมาะสมและถูกต้องด้วยวันนั้นช่วงเวลา สิบห้า วันนี้นะเป็นไปได้เหลือเกินว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดวงชะตาของคุณเนี่ยมันมีเขาเรียกว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองมีคนคอยปกปักรักษาคุ้มครองป้องกันดูแลนะคะเออแล้วก็ ชี้แนะชี้นำแนวทางให้ไปในทิศทางที่ถูกต้องเหมาะสมนะดวงชะตาชีวิตจะมีจะมีคนคอยคุ้มครองอ่ะนะจะมีเซนส์อะไรบางอย่างแล้วก็กำลังจะเปลี่ยนผ่านไปสู่จุดที่ดีขึ้นนะหากช่วงที่ผ่านมาหรือช่วงนี้รู้สึกว่าอาจจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆมันเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยขจัดปัดเป่าคุ้มครองป้องกันป้องภัยอยู่นะดวงชะตาของคุณจะได้รับการคุ้มครองอ่ะมีคนคอยคุ้มครองมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองนะคะแล้วก็จะชี้แนะชี้นำแนวทางให้ไปสู่จุดที่เหมาะสมหรืออยู่ในจุดที่ดีเหมาะสมกับคุณส่งเสริมดวงชะตาคุณนั่นเองอืมเนาะใครแล้วนายอยู่ที่ไหนแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย